สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปตอบคำถามนะ มีน้องคนนึงถามจูเข้ามาว่าตอนนี้เป็นช่วงตอนกลางคืนนะคะ ก็มีเวลามาทำคลิปปกติไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะ เลี้ยงลูกนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ น้องถามมาว่าพี่ หนูจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่หนูทำแล้วเนี่ยมันจะยั่งยืนไปตลอดนะคะ คือเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติยังไง นะ เราจะรู้สึกเลยว่าหนึ่งเลย เราจะทนหิวมากขึ้น สอง เราจะไม่ติดน้ำตาล ไม่ติดหวาน ไม่ติดแป้ง นะ แล้วการที่เราจะโปรแกรมตัวเองเนี่ย ใหม่เนี่ยให้เป็นอัตโนมัติเนี่ยจะทำยังไง ก็เหมือนเราซื้อคอมพิวเตอร์มา แล้วคอมพิวเตอร์มันยังทำอะไรไม่เป็นอ่ะ ยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ นึกออกไหม แล้วเราก็ลงโปรแกรมเข้าไป เราใส่โปรแกรมยังไง ร่างกายมันก็จะทำแบบนั้นแหละนะคะ ก็คือใส่บ่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ ทำจนเกิดเป็นความเคยชินอย่างที่จูเคยบอก นะคะ ทำเป็นความเคยชินจนเกิดเป็นนิสัยติดตัวเรา ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ จนเกิดเป็นอัตโนมัติ นั่นแหละ คือเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราฝืนเลย นะคะ เวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ย เราต้องแฮปปี้ อยู่ในมุมที่มันโฟลว์ไปกับมันนะคะ ทำให้มันมีความสุข กินให้มันมีความสุข สำหรับอาหารที่เราชอบนะ ไม่จำเป็นต้องไป ลอกตามใครมากมาย อย่างที่จูเคยบอกเลยนะคะ ที่จูไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปเพราะว่า อย่างที่จูเคยบอกนั่นแหละ จูสอนไปหมดแล้ว นะคะ ไม่มีอะไรจะบอกแล้วนะคะ คือไม่อยากให้ทุกคนเครียดที่ทำคลิปสั้นลงไปก็เพราะว่าไม่อยากให้เครียดนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราเครียดกันมากพออยู่แล้ว ในบางคนเนี่ยนั่งมือก่ายหน้าผากอยู่นะ ว่าจะทำยังไงดี บางทีน้ำหนักค้างบางคนซีเรียสมากเลย เพราะว่า อะไร เขามีความตั้งใจมาก บางครั้งเราต้องปล่อยโฟลว์นะคะ ปล่อยบ้างนะ ทำให้มีความสุข เดี๋ยวมันก็ได้เองนะคะ แล้วกลับมาโฟกัส ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ให้มันรู้สติในการกิน ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอัตโนมัติแล้ว มันจะเริ่มมีสติในการกินมากขึ้น นะคะ ระบบอัตโนมัติเนี่ย คือ มันทำแบบไม่รู้ตัว นึกออกไหม มันอย่างถ้าสมมุติว่า เราเคยออกประตูไหน แล้วก็ออกประตูนั้นแหละ อัตโนมัติเลย มันอย่างที่เราเคยเปิดประตูไหนอ่ะ ใช้มือเปิดประตูไหนก็ แบบนั้นแหละนะคะ เราจะอัตโนมัติเลยใช่ไหมนั่นแหละนะคะ เราเคยชินไหนก็จะแบบนั้นเราสังเกตได้ว่าสมมุติว่าเราเคยชินในแบบไหนอ่ะสมมุติว่าเราเคยถือแก้วน้ำมือเนี้ย เราก็ถือแก้วนี้ สมมุติว่าเราถนัดมือเนี้ย เราก็ถือมือนี้นึกออกไหมคะเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติ นะคะ แบบนั้นเลยก็คือมันออโต้ได้เองของมันอะนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะเกิดการจำเกิดขึ้น นะเราป้อนข้อมูลแบบไหนให้มัน มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ นะยังไงก็คือว่าถ้าเรากินดีอาหารดีอ่ะมันก็จะส่งผลมาแบบนั้น ให้เราได้แบบว่าสมมุติว่าเรากินอาหารดีอ่ะนะคะ เรา maintain อาหารดีนะ นั่นแหละมันจะออกมาเป็น body ที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราป้อนอาหารแปรรูปเข้าไป นะคะ หรือว่าพวกกินที่เกินอ่ะถามว่าอาหารแปรรูปอ่ะมันผิดไหมไม่ได้ผิดแต่ว่า มันเกิดจากการที่เรากินเข้าไปเกิน นะคะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละนะ มันจะส่งผลออกมาแบบนั้น พูดไปก็ไม่งงนะ เหมือนอย่างถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างง่ายๆให้เรามองร่างกายของเราเน่ะเป็นเด็กคนนึงแล้วเราป้อนอาหารที่มีประโยชน์ให้เด็กอะนะคะ มันจะส่งผลยังไง ไม่มีใครอยากให้เด็กกินขนมขบเคี้ยว แล้วก็ อาหารแปรรูป น้ำอัดลมไม่อยากให้กินใช่ไหมเหมือนกันเลยยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆแบบนี้แหละ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำให้เป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยมันจะง่ายมากเลย สำหรับ การที่จะทำให้คงที่นะคะ มันจะไม่กลับมาเป็นอีก นะ อันนี้จากคำบอกเล่าของ FC หลายคนที่ ได้ระบบนี้มาแล้วนะคะ ตัวพี่เองก็ได้มานะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแบบว่าไปป้อนมันแบบว่า อะไรที่ อย่างที่สมมุติว่า เราเคยทำพฤติกรรมเนี้ยมา10 ปีใช่ไหม ทีนี้พอเราไปเผลอไผสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยมันจะเริ่มกลับเข้าสู่โหมดเดิม นึกออกไหมคะ นั่นแหละเราต้องคล้ายๆกับว่าถ้าเราป้อนข้อมูลนี้ไปแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเองของมันเลย นะตามนั้นเลยนะคะก็นั่นแหละให้ทำตามนี้แหละถ้าอัตโนมัติแล้วอ่ะ มันจะไม่กลับมานะ เพราะว่าบางคนก็เริ่มอยากออกกำลังกายอยากทำนั่นอยากทำนี่หลายคนทักมาบอกพี่หลายคนแล้วนะคะโอเคนะคะก็ลอง ทำดูนะสังเกตตัวเองดูว่าเอ้ยเราเข้าสู่โหมดอัตโนมัติหรือยังนะคะตามนั้นเลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะแต่ว่าคลิปหน้าอาจจะมาลงอาหารด้วยก็ได้จริงๆแล้วไม่มีอะไรจะบอกเลยจริงๆนะคะเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกหลายคนที่ทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีความอดทนมากพอ นะคะเราเสพติดความไวนั่นเอง นะคะโอเคคลิปนี้ไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ